ทำอะไร
อ๋อมาทำแรกนาขวัญจ้า
ครับ
วันร่ำวันรวยวันเจริญรุ่งเรืองจ้า
อืม
ทำตามรอยพ่อทำตามโบราณที่แกใครพาทำมาให้ร่ำให้รวยสาธุ
อืม ทำทุกปีเหรอ
ทำทุกปีจ้า
ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรตามคำ
แรกนาขวัญจ้า
อ๋อเรียกนาขวัญ
จ้า
ตามคำโบราณโบราณนะ
จ้า
ตามรุ่นปู่รุ่นย่าที่เขาทำมา
จ้า
ทำทุกปีเลยไหมเนี่ย
ทำทุกปียายทำทุกปี
อืม
ให้ได้ข้าวเยอะๆให้ได้ข้าวให้เป็นเม็ดดีๆสวยๆ
ครับกี่ไร่เนี่ยนาทั้งหมดกี่ไร่ยาย
จ้า นาทั้งหมดก็5 ไร่5 ไร่แล้วก็4 ไร่3 งาน
อืม
อันนู้นแปลงนู้นหว่านไปแล้วครับแปลงนี้เดี๋ยวเราจะหว่านพรุ่งนี้ครับคนเหรอ
อืม ค่ะ
เป็นวันที่ดีนะครับ เป็นวันของชาวนาอยู่แล้ว ครับ
ค่ะทำไว้เยอะไหมคะ
ผมทำ80 ไร่ครับ ครับได้มันต้องปุ๋ยต้องขยับลง
อืม
ยาขยับลง
ปุ๋ยเท่าไหร่คะ
ปุ๋ยแต่ก่อนตันละ20,000 20,000 20,000 กว่า ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะปุ๋ยราคา20,000 กว่าบาทตันละ20,000 กว่า
ครับผม
แล้วอยากจะให้เหลือตั้งเท่าไหร่
ก็ยิ่งถูกได้ยิ่งดีครับ <laughs> ให้เท่าเดิมก็ได้
อืม เท่าเดิมเท่าไหร่ไม่รู้
ประมาณลูกละ500 กว่าอย่างเงี้ย
500 กว่าตันละเท่าไหร่
500 กว่า
อืม
ประมาณตันละ ตันหนึ่ง20 ลูกครับ
อืม
ประมาณ ถึง10,000ของขยับลงมาปุ๋ยยาแล้วก็ข้าวขยับขึ้น ชาวนาได้ กระตุ้นเกษตร คือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจให้ออกไปซื้อของได้มากขึ้น เพราะเราชาวนานี่คือกำลังก็ ถ้ามีตังก็ซื้อมากขึ้น เราเป็นลูกชาวนาเนาะ
ค่ะ
ลูกเกษตรกรอ่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องทำต่อ
ค่ะ
เราเรียนจบไม่สูงนี่ ใช่
อันนี้คุณอะไรคะชื่อคุณอะไรคะ
เอครับ
ชื่อจริงชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อเทิดพงศ์ครับ
เทิดพงศ์นามสกุลอะไรคะ
ครับ ทองใสครับ
อายุเท่าไหร่ละคะ
ปีนี้30ครับ
สถานการณ์น้ำเค็มยังหนุนอยู่ อย่างเช่นตำบลบางแตน ความเค็มเกือบ10มาช่วง ตำบลบางยางก็ ลดลงไปณวันนี้ความเค็ม อยู่ที่ ตำบลบางกระเบาประมาณ1 ศอกซึ่งด้านในของเขตชลประทานบางพวง ได้ปิดประตู ของหอทองไม่ให้น้ำเข้าไปเนื่องจากน้ำแม่น้ำมีความเค็ม ชาวบ้านก็ เดือดร้อนเรื่องน้ำอยู่ครับเรื่องแรก ส่วนเรื่องการทำนา ตอนนี้มีทำนาส่วนใหญ่ของตำบลบางกระเบา ซึ่งอยู่ในคลอง พรมสุขสว่างหรือคลองเข้ ได้ทำนากัน เกือบ 70-80% แล้วที่เห็นอยู่แต่ส่วนที่อื่น ของตำบลบางยางก็ ทำนากันยังไม่ถึงครึ่งเพราะพื้นที่ส่วนใหญ่จะอยู่เกาะแม่น้ำไม่มีน้ำทำนาซึ่งน้ำเป็นน้ำเค็ม ส่วนตำบลบางแตน ที่อยู่กับคลอง ด้านในของชลประทานบางพวงก็ทำได้บ้าง ที่อยู่ใกล้ๆคลองส่วนอยู่ดอนๆที่ลึกเข้าไปก็ยังรอน้ำฝนอยู่ครับ
อืม ค่ะ ทำนานี่ทำกี่ไร่กันคะแล้วข้าวพันธุ์อะไรคะ
ส่วนใหญ่ จะต้องทำข้าวอายุประมาณ100 วัน 110 วัน ถ้า อายุมากกว่านี้ก็ จะเสี่ยงกับน้ำท่วม การเก็บเกี่ยวอาจจะไม่ทันฤดูกาลครับ ทำให้ข้าวเสียหายได้
พันธุ์อะไรคะเขาเรียกพันธุ์อะไรคะ
ส่วนมากเป็นเบอร์ 20 พัด20 พัดเนี่ยส่วนใหญ่จะทำกันเป็นข้าวอายุประมาณ110 วัน
พื้นที่ทำนาประมาณกี่ไร่คะ
หลายหมื่นไร่เลยของอำเภอครับ
แล้วราคาข้าวอ่ะราคาข้าวเป็นไงคะที่ผ่านมา
คือราคาข้าวก็ ตอนนี้ สถานการณ์ราคาข้าวยังไม่ดีขึ้นยังตกต่ำอยู่เหมือนเดิม ถามพวกที่เก็บเกี่ยวกันล่าสุดก็ ราคาขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็ลงต่ำลงไปอีกครับการทำนาเนี่ยก็ ทำไปเพื่อ ที่จะหวังว่าราคาจะขึ้นอีก อยากให้ทางรัฐบาลช่วยเหลือเกี่ยวกับ ด้านการตลาดเรื่องราคาข้าวครับ
ตอนนี้ได้เท่าไหร่คะราคาประมาณ
ราคาข้าว 6,000 กว่าบาทไม่ถึง 7,000
อยากให้รัฐบาลช่วยสักเท่าไหร่คะเนี่ย
อยากให้รัฐบาลช่วยราคาประมาณสัก 9,000 หรือ 10,000 บาทครับไม่ต้องมากกว่านี้
ปัญหาน้ำเค็มหนุนเนี่ยมันกระทบต่อชาวนาอย่างไรคะแล้วก็เป็นมานานยัง
ปัญหาน้ำเค็มก็ ถ้า จะให้ หมดปัญหาก็เนื่องจากฝนตกมาได้น้ำฝนมาได้น้ำหลากมาจะได้ไล่น้ำเค็มไป เพราะถาม ประสานงานกับทางเขื่อนแล้วเขื่อนบอกว่าน้ำอยู่มีประมาณ 30% ซึ่งจะต้องเลี้ยงตัวเขื่อนระบบนิเวศต่างๆไม่พอที่จะปล่อยมาช่วยให้ชาวนาทำนาได้ จุดประสงค์ของ ชาวนาก็อยากให้ทำนา อย่างเช่นตำบลบางแตนเป็นพื้นที่ลุ่ม แต่ตอนนี้น้ำเค็มอยู่ยังทำนาไม่ได้ ถึงเวลาทำนาได้ก็จะเป็นการเสี่ยงกับ น้ำท่วมตอนฤดูเก็บเกี่ยวจะเป็นช่วงน้ำหลากมาอย่างปีที่ผ่านๆมาบางแปลงอาจจะไม่ได้เก็บเกี่ยว โดนน้ำท่วมเสียหายไปครับเนื่องจาก จะเร่งทำนาก่อนก็ไม่ได้ตอนนี้น้ำเค็มล้อมรอบไปหมดครับ
ค่ะ นอกนี้อยากจะมีอะไรจะอยากจะกล่าวอีกไหมคะ
การทำนาของชาวนาที่ผ่านมาเนื่องจากรัฐบาล ไม่ให้เผาตอซัง
อืม
การทำนา มัน ทำให้ทำนาได้ยากขึ้น
อืม
อย่างเช่น ไถหว่านตีกบไปได้ก็จริงอยู่ทำนา แล้ว ข้าวขึ้นมาจะทำให้ต้นข้าว กบไว้มันอาจจะเกิดแก๊สทำให้รากเสียหายทำให้ข้าวตายได้